ซื้อปลาหมึกมาค่ะสองตัวพี่น้องพุ่นนะ ก้อยส้มๆใส่กับขวมหอมเนาะค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะอิสานบ้านสาวเฉิ่มค่ะ
ครับสวัสดีเบ้าดำครับ
ที่ก้อยปลาหมึกเป็นนั่นดอกล่ะเอาหมึกมันบ่เนี่ย หน้าหมึกบ่ได้ใส่ เอาเนี่ยออกบ่
ออกกันเถอะคุณนั่งพุ่น
ออกที่ไหนเนี่ยไข่หรือหยังเนี่ยพี่น้องเสริมกับบ่รู้เบิ่งปาดจังซี่รถละ บ่รู้ว่าอีหยังคือกัน หรือใส่หรือหยังปลาหมึก เด้ มีไข่มีหยังอยู่บ่เนี่ยปลาหมึกนะพี่น้อง
บ่มี
อันนี้ปลาหมึกกล้วยที่เป็นบะข่าเพิ่นเอิ้นนะ ปลาหมึกกล้วย ว่าเป็นปลาหมึกอันนี้เพิ่นเอาไปตากแห้งอยู่บ่เนี่ย เราก็ไปลวกเนาะค่ะพี่น้อง รุ่นอ่ะบลางจังได๋ล่ะเนี่ยเนาะ แต่ว่าเพิ่นอยากลองกินจากเทื่ออยู่ที่อันดำๆมันนะอีหยังก็เพิ่นเอิ้นน่ะหมึกค่ะนะ อยากลองกินที่ว่าเพิ่นเฮ็ดข้าวผัดหมึก อีหยังสินะ เสริมก็คิดว่าอยากลองแบบเป็น อันนี้เอาตาออกกัน แล้วก็ไปล้วนจากหน่อยนึงก็ลวกสุกนั่นแหละแล้วค่ะเฮาก็มาลาบไปเนี่ยพี่น้องแซ่บๆ แย่เพิ่นจะบ่เป็นวง ลาบสิ้นเหนียวๆเลยค่ะพี่น้อง แล้วเราก็ไปลวกมัน ลาบปลาหมึกเนาะค่ะก็คล้ายๆก้อยทุกอย่างนี่แหละแต่ว่ามันเป็นปลาหมึกซื่อๆ เฮาก็ลาบแบบนี้เลย หรือสิปาดเครื่องก็ได้เนี่ยคันว่ามันเหนียวแต่ว่าเสริมว่ามันเหนียวๆก็แซ่บอยู่ นี่ล่ะเอาไปลวกแล้วเป็นค่ะพี่น้องเฮ็ดเป็นเส้นแล้วก็ไปลวก
เอา
ตั้งน้ำแล้วเราก็ลวกเลยค่ะ ลวกปลาหมึกนิดหน่อย
สุกแล้วพี่น้อง
แล้วค่ะ
ได้ครับวันนี้ไปลาบน้ำกัน
นี่แหละลวกแล้วเราก็ไปลาบเลยเด้อค่ะ ดูพี่น้องจะแซ่บบ่สดๆค่ะปลาหมึกสด เราจะก่อยอันนี้ไว้ก่อนเพราะว่ามันยังอุ่นอยู่ ใส่ชูรสลงไปแล้วค่ะอันดับแรก นัวๆแซ่บๆอ๋อ เนี่ยของแซ่บเฮา น้ำปลาร้าแม่แล้วต้มใหม่ๆเลยเด้อค่ะ พี่น้องสนใจก็สามารถสั่งได้มื้อนี้ต้มใหม่ๆอีกแล้ว ใส่พอหอมๆไปก่อน
พี่น้อง
ต้มใหม่ๆหอม
กรอบต้มใหม่ๆครับร้อนๆอุ่นๆ
นี่พี่น้องหอมนี่เป็นเข้ากันแล้วนะคะเขาก็ก่อยแบงสั่นเริ่มต้นด้วยมะนาวสด สีส้มๆมันก็แซ่บข้าวคั่วมันหอมข้าวคั่วนี่ใส่อีหลังได้จ้ะกันซะมันจะอืดโพด คันบ่มีข้าวคั่วนี่ยังบ่เอิ้นลาบดิมึงดู ข้าวคั่วกับคั่วไม่ใช่แม่บอกเพิ่นเห็นแล้วเด้ลงคลิปให้เบิ่งอยู่ เอาครัวกับครัวเนาะค่ะเขาก็เป็นแม่ค้าอยู่น้ำบ้านน้ำเฮียนเขานี่แหละค่ะพี่น้องเสิร์ฟความอร่อยแบบพื้นบ้านเขาเนาะค่ะพี่น้อง ท่านใดที่ว่าเพิ่นสาเพิ่นอยากซีมน้ำสาวเสริมมันก็อุดหนุนนั่นแหละ เขาหอมแล้วล่ะไปค่ะ หอมนี่กินบักนาวเอา ใส่พริกป่นไปหน่อยนึงเขาจะใส่พริกสดนำเด้อค่ะลาบปลาหมึกก็แซ่บ จะเพิ่งใส่หลายเพราะว่าพริกสดจะมี แบบนี้แซ่บๆนี่ค่ะของแซ่บข้าวคั่ว คั่วระดับกลางๆเนาะค่ะ ถ้ามันจางเขาก็ค่อยใส่น้ำปลาอีกก็ได้ไปนะคะหน่อยนึงเพราะว่าปลาหมึกบางต้องซีมปลาหมึกก่อน บางร้านมันจะเค็มอยู่ปลาหมึกนะ เอาซีมด้วยเถอะ
ลูกโดดลงไปครับ
ต้องมีกินพริกสดขันลาบปลาหมึก หรือลาบปลาพวกเนี้ย หอมแดงใส่จากหัวหนึ่งสองหัวพี่น้อง หอมหอม ผู้ลางคนมันยังไม่เคยกินลาบปลาหมึกอีหลีเด้ แซ่บเด้อพี่น้อง คล้ายๆอันกินลาบนั่นแหละค่ะครับแต่ว่าเป็นปลาหมึกแต่มันก็เป็นกินลาบ
พุ่นน่ะ
นี่ผักเขาก็ใส่ต้นหอมกับหอมป้อมค่ะ ผักเริ่มงามแล้วเดี๋ยวซุมื้อนี้ มันฮอดฤดูผักแล้ว บางเทื่องามหลายจนย่านพุ่นนะพี่น้องอีหลีเด้ แล้วว่าเขาก็เลือกบ่ได้หรอกเขาบ่เห็นเขาก็ได้ซื้อมานั่นคือเก่านอกจากว่าเขาจะปลูกกินเอง เลือกพี่น้อง มากินลาบปลาหมึกน้ำสาวเสริมมาคุยน้ำกันค่ะ แซ่บคักละบ่ต้องซีม บ่ต้องซีมสันซีมแล้ว
มาครับมาเลย
มาเด้อบัดนี้พี่น้องมากินข้าวน้ำกันผู้น่าลาบปลาหมึกค่ะ เบิ่งแนวกินเฮาพี่น้องมีหมกหน่อไม้อีกค่ะผัดหมี่ หมกหน่อไม้ โอ้ยมันก็ติดดีแท้บัดนี้ แซ่บแซ่บพี่น้องหลังจากที่ว่าไทบ้านเพิ่นนั่นหยังก็สั่งซื้อน้ำสาวเฉินกับแม่มาแล้วมันว่าเพิ่นเอาไปเลาะขายนะคะมีแต่คนบอกว่าแซ่บเลิศแซ่บนัวเจอกับหน่อไม้อ่อนๆเข้าไปซะละบัดเนี่ย หมูกับไส้เต็มๆไว้ละเนาะนั่นล่ะคันหมูมันพอน่ะค่ะกระนัวหมูตื้มไปอีก พูดน่ะข้าวเบื่อกับพอดีกะทิกับพอดี
มาครับพี่
มาเด้อค่ะบัดนี้แนวกินเฮาบังดูค่ะ มาเด้อค่ะมากินข้าวน้ำสาวเสริมบัดนี้พี่น้อง แซ่บๆน้ำกันเปียกมาคุยลาบปลาหมึกพี่นะ ตอนยาวๆ
ครับ
ปกติซอยตอนสั้นๆ
ฉันบ่แซ่บ ยาวไปเลย
อันนี้มันเป็นปลาหมึกกล้วยก็เลยเงาๆ หมด อย่างนี้ ผัดหมี่แซ่บๆเส้นดีดิ ฝีมือแม่นิด แซ่บ
เอาไปกินเติมพริกเข้าไป แซ่บเนาะ ปลาหมึกนี่เนาะ
ปลาหมึกมันสดพร้อม มันอ่อนหลาย ใส่ตู้เย็นไว้ซ้ำมั้ง แล้วก็หิน กลุ่มแม่บ้านวิสาหกิจจอมแจ้ง เวลาเพิ่นปลูกนั่นปลูกนี่ไว้เพิ่นผลัดกันเอาแล้ว เวลาเฮ็ดอันแนวกินอะเนาะ มื้อนี้นะครับว่าเอาน้ำในบำไปเตือนน่ะ มะเขือบักเล่นบักเหงา ไม่ได้ซื้อตลาด ซื้อแม่บ้านด้วยกันเอง ให้มีรายได้ จากนั้นเดี๋ยวพักเนี่ยเพิ่งเอาพักตะบ้านเพิ่นนะ
ไหน กะลำเพิ่นหยังก็มีเพิ่นปลูกอะ
พักบ้านเธอกับบ่แพ้บ้านอื่นเลยหรอกก็งาม นี่เหมือน พอตายแล้วไปเฮ็ดแม่บ้านอันนั้นเนาะ เราดูแล้วปลูกยะทานฉันไปเบิ่งแล้วนะ กำลังลงมันเผา
แล้ววันนี้ หญ้าบ่มีมาต้นเพิ่น บ่ย่างเพิ่น
เฮ้ย งามก็
น้ำท่วมก็ท่วมดีดีเดียว
คันเมื่อบ้านจำแจงสะพานสันไปเบิ่งได้แล้ว เมื่อนั้นไปว่าจะทายอยู่ เพิ่นยังไม่ได้ลงผักมันมีแตะแปลงเนาะ งามงามแปลงผักอันนะพี่น้องที่หลีเด้อมันก็เฮ็ดดีฮะ คือหนังนั่นพี่น้องเห็นพี่น้องนึกถึงอันในรูปการ์ตูนแบบมานีมานะนะ กลางผักก็เขาบอก วาดเอาเนาะ คือบ่เห็น ความเหมือนไง แขวแตกย้อนอันนี้ก็หลายเทื่อแล้วเนาะ หินอยู่ในโรงสี มันแซ่บ คุยกับตำหุ่งขึ้นเนาะ แม่ป้า เอาให้
แซ่บดีว่ะ
นั่นสิไปประกวดนางนพมาศอยู่
อยู่กินหลาย
ให้กินหลายครับเนี่ย พี่น้องว่าสาวเฉิ่มเอาจริงบ่ค่ะ ลองคอมเมนต์มาบอกนะอยากเห็นบทบาทสาวเฉิ่มเป็นนางงามบ่
โอ้ เป็นได้อยู่งามอยู่
ก็สิมีเจ้าเหอหลักก็เป็นกรรมการเกิน
นี่ผู้หนึงเนี่ย สองแล้ว
แม่ก็ว่าไปประกวดรถเลยที่สองก็เอาสั้นเพราะอะไรที่หนึ่ง ขันกล้าบ่ได้ซีเรียสเรื่องรางวัลพี่น้อง ได้บ่ได้บ่สนใจหรอก รู้ดีว่าจะกล้าปะ
ครั้งแรกครั้งหนึ่งในชีวิต หมายเป็นว่าที่เคยได้ประกวดอยู่จ้ะ
แม่ประกวดตอนเฒ่าเต้ล่ะ
ไม่มีคำว่าสายไป คำว่าครั้งแรก โอ้แซ่บไหมครับ คือเติมพริกเข้าไปสองสามตอน โอ้อิ่มแล้วบัดนี้ มันเขาห่มดีมันฮ้อน
ผักก็แซ่บ ผักกาดหิน แต่ว่าอันไปเยอะก็มีแป้ง ว่านไว้เสียมันก็เกิดเยอะ เกิดง่ายผักกาดหิน ฮะ
เบียดเบียดเบียดน้ำมันพอมาที่กินอะไร ยังคุยยังแสบจ้ะ
แซ่บอีหลีเด้ หมกหน่อไม้พอดีพอดี พอพี่น้อง
กินให้แซ่บนะ โอ้ เดือดนะ บ่หมดเลย
อิ่มมันนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็สิฝากไว้ส่ำนี้แหละนะคะ พาพี่น้องมากินข้าวเช้านำกันมื้อนี้แซ่บๆ นำกันเนาะค่ะ จั่งใดก็ฝากเป็นกำลังใจ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้นำเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ เฉิ่มฮักพี่น้องเด้อค่ะ